Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great.
วันนี้ครับผมมาแต่งมอเตอร์ไซค์กันหลายคนเนี่ยเห็นกันไปแล้วที่ผมไปทำเบรกซื้อมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ไปทำชุดแต่งต่างๆใช่ไหมแต่ว่าไม่สะใจไม่เต็มที่วันนี้ผมมาร้านอะไรลิขิตลิขิตสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับผม
นี่อยู่กับพี่เจ้าของร้านชื่ออะไรครับพี่
ชื่อโบ๊ทครับ
ชื่อโบ๊ทพอดีผมเห็นโปรไฟล์พี่เขาแบบโหเห็นแต่งรถเยอะมากเอาไปประกวดด้วย
มอไซค์ใช่
คันนี้ปะ
คันนี้เลย
อ่าเป็นคลิกร้อยห้าร้อยหกสิบร้อยหกสิบรุ่นเดียวกับผมผมก็เลยสไลด์รถมาเรียบร้อย
ร้อยหกสิบ ใช่ เรียบร้อยแล้วโดนป้ายยา
<laughs> วันนี้ที่ทำผมก็เรียกว่าจะทำเต็มทั้งคัน
เพราะว่ารอบที่แล้วเขาเอาไปแต่งเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่จุใจไง
อ่า คือผมก็ไม่รู้เอางี้ดีกว่าผมไม่เคยเปลี่ยนปั๊มเบรกล่าง
อือฮึ
แล้วเราก็แบบอยากชอบเป็นคนทำเองชอบอะไรทำเองอะไรต่างๆก็เลยลองเปลี่ยนปั๊มล่างดูก่อนแต่ว่าปั๊มบนไม่เปลี่ยน
อือฮึ ใช่มันก็มันก็ใช้ได้แต่ว่ามันก็ยังไม่ตอบโจทย์
อ่า อ่ายังไม่ตอบโจทย์ได้ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาแปลงโฉมโดยคอนเซปต์ผมยังคงเหมือนเดิม
การใช้งาน คอนเซปต์เดิมคือแต่งยังไงให้ดูเดิมมากที่สุด
ใช่แต่เอาของแต่งเต็ม
ได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
<laughs> ได้ก็ผมจะคุมโทนคันนี้เอาไว้ให้เป็นสีดำล้อทองแล้วก็ไล่น็อตสีเงินทั้งหมด
อืม
พวกข้อต่ออะไรต่างๆปกติเขาแต่งเป็นสีสีกันใช่ไหม
ใช่แต่ว่าวันนี้เราใช้ เงิน
ดำให้หมดเงินกับดำ
เงินกระดำ
ได้ครับก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้พี่เขาบอกว่าขอเวลาแค่วันเดียวเท่านั้นจะแปลงโฉมคันนี้
ใช่
ไว้เดี๋ยวผมรอดูตอนเสร็จแล้วผมบอกก่อนนะว่าผมจะไม่อยู่ที่นี่รอตอนเขาส่งรถกลับไปบ้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันครับ
โอเค
ได้รถกลับมาเรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่ผมส่งไปแต่งมาใช่ไหมตอนนี้กลับมาเสร็จสมบูรณ์ตามคอนเซปต์ที่ผมต้องการคือแต่งให้เต็มแต่ว่าให้มันดูแบบเดิมมากที่สุดให้มันดูเรียบมากที่สุดนะครับโดยคอนเซปต์ที่ผมบอกร้านเขาไปก็คือต้องการคุมโทนสีดำสีทองแล้วก็น็อตสีเงินทั้งหมดอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างแรกเลยราคาค่าเสียหายนะครับที่ผมจบไปเนี่ยตั้งแต่ได้มอไซค์มาได้ของแต่งทุกรอบไปนะครับแล้วก็จนรอบนี้สรุปรวมค่าของแต่งจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทด้วยกันสำหรับมอเตอร์ไซค์คันนี้มอเตอร์ไซค์ป้ายแดง เจ็ดหมื่น กว่าบาทของแต่งแสนสองนะครับก็แสนสองเนี่ยจริงๆของแต่งมันไม่ถึงมันจะไปแพงป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนผมอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็ที่เหลือจะเป็นชุดแต่งต่างๆอีกประมาณ แปดหมื่น บาทด้วยกันนะครับก็อย่างแรกเลยในเรื่องของชุดเบรกด้านหน้าตัวนี้เนี่ยผมก็คือจัดเต็มเรียกว่าเขาอะไรนะจัดสเปคระบบเบรกมาใช่ไหมปั๊มเบรกหน้ามาเป็นแบบสี่ pot ของทาง Brembo นะครับแล้วผมก็เปลี่ยนตัวจานใหม่เป็นของทางคามุอิแล้วสีดำสีทองแล้วก็น็อตสีเงินทั้งหมดอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับที่ตัวปั๊มตัวปั๊มเนี่ยพอดีที่ร้านเขาไม่มีน็อตสีเงินนะครับผมก็เลยให้เป็นน็อตเดิมมาก่อนแต่เดี๋ยวผมสั่งมาเปลี่ยนในตอนหลังจะเป็นน็อตสีเงินทั้งหมดที่ร้านเขาจะมีแต่เป็นสีน้ำเงินอันนี้ต้องการให้แบบคุมโทนได้มากที่สุดส่วนโช้คด้านหน้าเนี่ยอันนี้ผมใช้กระบอกโช้คเดิมแต่ว่ามีปรับเปลี่ยนไส้ในนิดนึงก็คือใช้ตัวสปริงโหลด อาร์ เอส วี โหลดลงมาประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วจริงๆมันจะมี สอง นิ้วกับ หนึ่งจุดห้า นิ้วแต่พอดีผมอยู่แถวรังสิตลูกระนาดเยอะกลัวไม่พ้นอันนี้ก็โหลดไป นะครับชุดหน้าจบแล้วในส่วนของชุดเบรกหลังอันนี้ก็จะเป็น Brembo สอง pot นะครับแล้วก็พร้อมตัวขาจับปั๊มคามุอิแล้วก็เปลี่ยนจานด้วยอันนี้ก็คือเปลี่ยนจนจบแล้วก็อีกชุดหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือจะเป็นสายเบรกนะครับสายน้ำมันเบรกอันนี้บอกได้เลยว่าครบชุดนี่ราคาไม่เบาเหมือนกันนะประมาณ เจ็ดพัน ด้วยกันเป็นของเฮลนะครับซึ่งตัวสายเบรกเนี่ยปกติผมเห็นมอไซค์ที่เขาชอบเปลี่ยนเบรกแบบจัดเต็มกันเนี่ยก็จะมีไอตัวหมุดตรงนี้ที่มันเป็นสีแดงสีน้ำเงินกันใช่ไหมแต่ผมบอกร้านไปแล้วว่าขอแบบให้มันดูเดิมอ่ะให้มันดูว่ามันไม่ได้แต่งให้มันดูไม่ได้เป็นแบบรถ เด็กเด็กแว้นเขาเรียกว่าอะไรเออนั่นแหละแนวประมาณนั้นให้มันดูแบบแต่งแว้นๆเท่ๆนะครับผมต้องการแบบคุมโทนให้เรียบก็เลยให้เขาใช้ตัวข้อต่อที่มันเป็นตัว slate นะครับสีสี slate ที่มันเป็นสีเงินเงินเนี่ยให้มันดูเหมือนเดิมเรียกได้ว่าแทบจะไม่ต่างจากเดิมเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าสายต้องเปลี่ยนใหม่หมดเนื่องจากว่าสายด้านหลังเนี่ยเบรกมันย้ายปั๊มจากด้านบนลงไปด้านล่างสายมันต้องอ้อมไกลมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนแต่ส่วนด้านหน้าไหนๆข้างหลังเปลี่ยนไปแล้วก็เลยจัดการเปลี่ยนให้หมดเลยต่อมา ปั๊มบนกันบ้างดีกว่าตอนแรกเนี่ยที่ผมทำคลิปเปลี่ยนเบรกไปใช่ไหมผมบอกว่าปั๊มบนเราจะไม่เปลี่ยนเราขอเปลี่ยนแค่ก้าน เอช ทู ซี สรุปไปไปมาผมรู้สึกว่าพอกำปุ๊บมันกำลึกเกินไปที่คอมเมนต์หลายๆคนบอกว่าปั๊มบนมันไม่พอพี่ปั๊มบนมันต้องแบบเบอร์ใหญ่กว่านี้เนื่องจากปั๊มล่างมันใหญ่เออก็เลยจัดการเปลี่ยนไปนะครับตอนแรกเนี่ยก็ให้ที่ร้านแนะนำเขาก็แนะนำตัว Brembo อิตาลีมาแล้วผมก็ไปลองหาหาดูมันมีรุ่นใหม่ที่มันเป็นตัวคอซ่าผมก็ไม่รู้หรอกเออก็เลยจัดมาทั้งซ้ายขวานะครับ ด้านขวาเป็นเบอร์ สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ในด้านซ้ายเนี่ยก็จะใช้งานเป็นตัวปั๊มเบอร์ สิบหก นะครับก็สามารถปรับระดับได้อันนี้ก็จัดเป็นตัวคอซ่าไปเลยซ้ายขวาแล้วก็กระปุกกระปุกน้ำมันเบรกอันนี้ผมขอเป็นสีชาแล้วก็ต้องการน้ำมันเบรกสีเขียวตาม request เนื่องจากว่าอยากให้ดูกระปุกมันดูเด่นๆนิดนึงแต่ว่าตัวฝาแต่งเนี่ยผมหาตัวที่ต้องการไม่ได้คือใจอยากจะได้ฝากระปุกน้ำมันเบรกที่มันเป็นแบบสีดำกับสีเงินนะครับอยากให้มันดูคุมโทนมากที่สุดแต่ไม่มีฝาแต่งมันมีสีที่ดูคุมโทนได้มากที่สุดก็จะเป็นสีดำกับสีทองก็ยังดีหน่อยตรงที่มันได้สีทองล้อกับสีล้อนะครับก็อันนี้จะเป็นระบบเบรกทั้งหมดซึ่งระบบเบรกทั้งชุดเนี่ยคันนี้ผมลองคำนวณแล้วนะเฉพาะเบรกอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทก็เรียกได้ว่าของแต่งครึ่งหนึ่งของรถก็คือเบรกเออคันนี้คือเบรกโหดมากผมลองแล้วลองเบรกล้อลงล้อลากอะไรต่างๆล้อหน้านี่คือ เอ บี เอส ทำงานแน่นอนนะครับส่วนต่อมามันเป็นหนึ่งสิ่งที่ผมพูดไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าผมจะรอตรงรุ่นออกแต่มันก็ไม่มีสักทีก็คือโช้คตัว Öhlins นะครับผมตัวนี้เป็นตัวสีทองซึ่งมันจะเป็นของตัวคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบแต่เนี้ยเจ็บใจที่สุดแหละวันนี้รถมาส่งแล้วผมก็เพิ่งเลื่อนหาในกลุ่มคลิกมีคนไปไปพิมพ์ถามในเพจ Öhlins Thailand นะครับว่าโช้คเนี่ยตรงรุ่นจะมาเมื่อไหร่เขาบอกว่าจะมาเดือนเมษายนนี้แล้วก็คืออีกสี่เดือนโช้คจะออกก็ไม่เป็นไรใช้ไปก่อนเดี๋ยวออกตรงรุ่นมาค่อยถอดขายตัวนี้แล้วเดี๋ยวซื้อตรงรุ่นมาใส่แล้วกันนะครับอันนี้ก็จัดมาอีก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย สำหรับตัวโช้คนะครับไอตัวครอบแคร้งสายพานตัวนี้กับตัว swing arm นะครับผม swing arm ตัวที่ยึดท่ออันนี้ก็ทำสีใหม่เป็นสีดำเกล็ดดำเกล็ดดูเงาสวยงามอันนี้ก็ไล่ใหม่หมดเลยนะครับส่วนท่ออันนี้ผมจัดของตัวเวอร์มอสมานะครับให้มันดูแบบซิ่งๆแต่ดูเรียบมากที่สุดไม่อยากได้สีไทเท ซึ่งท่อตัวนี้ผมใส่จุกไว้ต้องการให้เงียบ อยากได้ท่อแต่งที่เงียบแล้วก็มีมอกอันนี้ขับไปไหนมาไหนได้ด่านตำรวจไม่จับเสียงเบาเออแล้วก็ปลายท่อตรงนี้มันเป็นคาร์บอนนะครับคันนี้ผมจะไม่มีแต่งคาร์บอนเลยต้องการให้มันดูเรียบดูเดิมมากที่สุด ส่วนน็อตอันนี้จะเห็นว่าผมจะไล่เปลี่ยนทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวครอบกรองอากาศอะไรต่างๆ อันนี้ผมก็เปลี่ยนหมดนะครับ ซึ่งน็อตผมยังมีติดที่บอกไว้ก็คือตัวปั๊มเบรกด้านหน้าปั๊มเบรกด้านหลังเดี๋ยวอันนี้ค่อยไปไล่หาสั่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอมาเปลี่ยนแล้วกัน ส่วนด้านบนที่ทำอีก อันนี้จะมีตุ้มปลายแฮนด์ตัวนี้จะเป็นตุ้มปลายแฮนด์นะคม ไม่รู้เหมือนกันร้านจัดมาให้ก็จัดไปนะครับ แล้วก็มีกระจกปลายแฮนด์เฮ้ยกระจกปลายแฮนด์ตัวนี้เจ๋งมากตรงที่ตอนแรกอะผมคิดว่ากระจกปลายแฮนด์มันจะมองไม่ค่อยชัด มองไม่ค่อยถนัด สรุปพอใส่เฮ้ยมันมองโอเคอยู่นะ มองแบบมองเห็นง่ายก็เลยจัดมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวตะขอเกี่ยวตัวนี้ผมก็มีเปลี่ยนมาใหม่เนื่องจากว่าตะขอเกี่ยวเดิมมัน แขวนข้าวแกงได้น้อย อันนี้ก็เลยจัดใหม่มาอีกหนึ่งอันนะ ต้องบอกก่อนตรงๆว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้จริงๆผมไม่ค่อยได้ขี่หรอก แค่ขี่แถวๆบ้านไปเซเว่นบ้าง ไปซื้อกับข้าวบ้างไปอะไรบ้าง ก็คันนี้มันเปิดตัวมาประมาณ เก้า เดือนแล้ว นี่ก็เพิ่งวิ่งมาแค่ เก้าร้อย โลเองนะ คือแบบไม่ได้ไปไหนไกลเลย ผมวิ่งออกบ้านก็หนึ่งโลสามโลสองโลสามโลใช้ประมาณเดือนละร้อยโลเท่านั้นนะครับเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องไปแค่ครั้งเดียว ส่วนเครื่องเครื่องเดิม ชามเดิม ทุกอย่างเดิมหมดสำหรับตัวเครื่องผมแต่งแค่ระบบเบรกแล้วก็ภายนอกเท่านั้นเลยนะครับถามว่า feeling เปลี่ยนไหมบอกตรงๆโช้คเดิมนี่แม่งแบบขี่ไปนี่ไส้ไหลกันเลยทีเดียวโคตรแข็งหลายคนน่าจะรู้กันดีว่า Honda Click ตัว หนึ่งร้อยหกสิบ อ่ะโช้คมันแข็งมาก อันนี้พอผมเซ็ตโช้คใหม่นะครับด้านหน้าที่โหลดลงไป หนึ่งจุดห้า นิ้ว แล้วก็โช้คหลังตัวนี้เปลี่ยนไปนิ่มนุ่มกว่าเดิม ขับสบายมากยิ่งขึ้น แล้วพอรถมันเตี้ยเราคุมรถรู้สึกถนัดมากยิ่งขึ้นนะครับก็จบแล้วโปรเจกต์ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ คิดว่าน่าจะไม่มีแต่งอะไรเพิ่มแล้วแหละ พอแล้วที่เหลือก็ใช้งานไปซ่อมไปเท่านี้ใช้คันนี้อีกยาวๆ รอบหน้าถ้าผมมีแต่งอะไรอีกเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเจอกันไปแล้วครับผม สวัสดี